สวัสดีค่ะ วันนี้มาชมพระเหรียญกันบ้างนะคะ เหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงปู่รุ่งนะคะ วัดท่ากระบือค่ะ มาชมกันเลยค่ะ ชัดๆกันหน่อยนี่ค่ะ ด้านหน้านะคะ สวยนะคะ เหรียญนี้ ด้านข้างค่ะ ด้านหลัง เหรียญนี้เป็นเหรียญพ.ศ. 2543 นะคะ สวยๆเลยค่ะ นี่ค่ะ หลวงปู่รุ่ง วัดท่ากระบือค่ะ สวยงามมากค่ะ เหรียญนี้เป็นเหรียญทองแดงนะคะ สวยจริงๆค่ะนี่ ค่ะ หลวงปู่รุ่ง วัดท่ากระบือค่ะ เกจิอาจารย์ชื่อดังของเมืองไทยนะคะ อีกหนึ่งท่านนะคะ นี่ค่ะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ